ล่มบ่หรือไง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ก็ ยก วันนี้เขาคน
นี่เห็นไหมมาดามดูนี่มีน้ำนะตรงนี้นะ
คนไว้ตรงไหนอะต้อง ต้องคนย่างข้ามไปพุ่นบะ
ไม่ใช่กองแถวนี้แหละ
อ๋อกองตรงนี้เหรอ
อืม
แล้วค่อยเอาล้อมาเข็นเอาบะ
เออรอ
อืม
อ๋อ
เอา
เดี๋ยวเขาก็เอาล้อช่วยกันเขาหลายคน
ข่าวดีทุกท่าน ล่าสุดทางสำนักสงฆ์มีท่อระบายน้ำแล้ว อ่าท่อท่ออันนี้อันชั่วคราวก่อนเนาะ
เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นก็ทำกันเองเมื่อกี้
ท่อนี้
ชั่วคราวจริงๆมันมันบ่พอดอกน้ำตรงนี้นะเวลาฝนตกนะ
อืม
แมนแมนแมน
มันบ่ได้ดอกต้องเป็นท่อใหญ่ๆเลย
ครับ ไปนั่งไปนั่งรอ
เนาะ
นั่งรอเลยสุดรอ
นั่งรอเร็วๆนั่งรอนี่
ยายมิ ไม่ลดละทะเบียนรถตะเบิ่งมาให้ละล้อเลี้ยวละ
อ่ะแหน่เด็กก็บ่ซื้อ กะ
ตาทรโว อ่ะหกสิบเจ็ดสิบหัวก็เจอหกสิบ
เออ
ช่วยกันทุกท่าน
เจ็ดสิบทรโวจะได้กว่ากับบ่มึนทางโน้น
รถจะมอง
โอ้
เอาเอาเอา
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเออ
เออจะไว้
แล้วมันออกเลขทะเบียนรถแบะ
เอาเอาตัวนี้ห้องซะก่อน
เออเจ็ดสี่สาม
แม่
อืม
แม่ก็บ่โลดเนาะ
อ่าบัดนี้วางโลด
ก็แบบบุเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ปวด ดูดวงลาแล้วลอง
เอามองมองมองเลยเลยทีนี้
สุดรอไปนั่งนู่นสิ
ตอนนี้ ชาวบ้านนะก็มาช่วยกันยกนะท่านและล่าสุดพาทำตรงนี้อยู่
ยุงกัดนะ
ได้
มันพากันทำ
ก่อนไปแหละ
ทำท่อจริงๆต้องซื้อท่อใหญ่มาใส่เลย เออ
ไม่โจรอย่าอันรถมา
ซื้อท่ออันใหญ่ๆมาใส่รถพี่น้องอันนี้แบบใช้ชั่วคราวก่อน
ชั่วคราวพอระบายน้อง
อ่า
เออ
ถ้ามีท่อใหญ่ๆมานี่ขุดบ่
ขุด
ขุดเป็นบ่
ขุด
ถ้ามีท่อใหญ่ๆมานี่เอาอยู่เนาะ
จะเลยมีเนาะมีเนาะ
เออ
อ่ะทุกท่านเหรอ
เลยเลยแล้วครับบุกุเทศได้เนาะ
เออ ผู้ใดอยากถวายท่อพี่น้องเอ้ยเอาผมยินดีเป็นสะพานบุญให้เอา ผู้ใดอยากถวายท่อพี่น้องเอ้ยท่อทอดสะพานขึ้นสวรรค์
นู่นไปนั่งนู่นสิ ไปนู่น
เออ
นั่งนั่งนั่งคุณลูกขา
เอา
อย่าไปซูนมองเมได้ลูกเอ้ย
เขาถวายกับสา
ตอนนี้ไม่มีท่อนะไม่มีท่อระบาย
ซูนซูนนะคะในของเมได้
นี่เราจะทำหวยมานี่เลย
น้ำตรงนี้นะท่านเอาท่อ
มาบอกหวยแล้วแล้วมานี่
เอาท่ออันนี้มาใส่นะท่านนิดหน่อย
เร็ว
ท่อ
เร็วเร็ว
ใหญ่เท่าแขนนี่แหละมันก็ระบายน้ำได้ไม่เต็มที่นะ แต่มีท่อใหญ่ก็จะดีหน่อย
เลิกเงียนจะเล่นเซียวหวย
เออเพราะว่าถ้าไม่ระบายเนี่ยมันจะล้นเข้ามา
อืม เปิดเรื่อยๆกว่าเลย
เออมันจะทะลักเข้ามา
แต่มันเป็นง่ายเลย
ป๊าบน้ำท่วมพี่น้องเลย
เลิกงานหม้อก้อนนี่ยังอยู่นี่
เออโอ้ยยัง
เลิกเลิกหม้อก้อนยังนะ
รถกระบะเข้ามานี่เรียบร้อยเลย
ก็นะเฮมีตัวไหน
ก่อนจ้า
เออจะได้พาพากันพาพาจารย์
เจ้านี่เป็นไงไปได้ อีเผาอีเด็ก
อ่ะ
เราเออ
ก็เออเผาไหนอ๋อ
กระมอนกระมอน มอนกระมอนอีเผา
ค่ะ ค่ะ
ลูกลูกเอ้ยอัน อืม ลูกเอ้ยเผา
อ่า เมียฝรั่งเนี่ยโน
อืม
ทำอะไร
หลังจากกำลังกวาด กวาดวัดกวาดวาอยู่ โอ้ย่างเขามาบ่ได้เนาะ
อ่า
เออ
เจ้าเช้าแน่
อืมกระมอน
อ่าดูทางเข้าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคนก่อน
เอาคนก่อนฮะ
ช่วยเจ้าเฮียขนาดกันนะ
โอ้ตะได้
โอ้ อันตาตลอดตะกี้นี่
แค่ที่งอนไปเอาไปทีหลังถุงมือกูอ่อนใส่งวง
แล้วแต่เขา
กูลืมไป
อืม
เออจะไปยังเออดู
ค่อยลืมไปสัน
เอาทุกท่านช่วยกัน
ด้วยแล้วเนาะ
ไปมาดามผ้าถุงจะหลุดหรือเปล่านี่
ไปนั่งนู่น ไปนั่งลูกไปนั่งเร็วเร็ว
โอ้ไม่หลุดหรอกจะหลุดก็ไม่เป็นไร
นั่งนี่นี่นี่นั่งนี่ลูก
ชิว
เร็ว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  เดี๋ยวแม่ปลดล็อกก่อนไง
ย่านอยู่พี่น้องเอ้ย
เออระวังไฟทุงรุดเด้อ
ย่าน เกาะกันแล้วหลุด
บลุดบลุด
อย่าหลุดเด็ดขาดนะ
กี่กำลังจะหลุด
ไม่หลุด ชำนาญแล้ว แต่ขอให้มีผ้าถุง
แค่ไทยแน่เสือ
ใครนะเจ้า
ใส่บุญโจ
ว่า
ถ้าเจ้าสำนานแล้วพุ่นนะพุ่น
ร้องว่าเอาชำนาญแล้วขอแบบมีผ้าถุงใส่
บ่ไหม เพื่อผ้าถุง
กลัวไม่มีผ้าถุงใส่นั่นแหละ
นี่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 เขาคนนี้
เออ ก็หลายคนนี่ก็ใครอยู่พี่น้องเอ้ย คนเดียวนี่จะปวดหลังแท้ ใครดอก คุณคุณลุงเพิ่นแข็งแรงพี่น้องเอ้ย
ครับครับแข็งแรงอยู่ เห็นอยู่
ผมแต่อายุทำนี่แล้วปวดเดี๋ยวหลัง
แล้วลีกแม่เลยลีกแม่ลูก
ตาดูดาดา
ไม่ดูก็ โอเค
โอ้สามต้นเอ้า
ตามเลยเอา
เอาจะเต้นนะจะเต้นนะพี่นะจะเต้น
ระวังบักลาบักลาไปอยู่พุ่นไปลูกไปมาพี่มาพี่
มานี่เร็ว คุณเขาต้องอิดอัน
วันนี้ช่วย
ข้างในเงี้ยแล้วแม่บ่พื้นดอก
งานเบางานเบา
นี่ยืนอยู่ตรงนี้
เอาเด็ก
ออกไปก่อน
เอาไม่ได้มันดื้อ
รู้หรือเปล่า ถ้าถ้าบอกปู่นะจะซื้อของเล่นให้
จ้า
ชาวบ้านสามัคคีร่วมใจกันดีมาก
นั่งลง
ต้องแบบนี้
นั่งลง
อ่า
ไม่ได้
มันเกะกะ
นี่ละพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เห็นเพิ่นก็ชื่นใจได้ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสามัคคีกันนะ
อะไร เอาอย่าไปเกะกะเขาเนาะ
ว่าไงงานนั้นเดี๋ยวคอยนะ
บ่แม่นว่าอันไปเฮ็ดอันสำนักสงฆ์หมดมิดซีรีบ่มีไผมาใกล้เลยเว้ย
นี่ขนาดเนาะ
เอออันนี้ใครอยู่แบบนี้นะ
ทำไมมืออะไรเลอะเทอะขนาดนั้น
จ้า
จับอะไร
เอาใส่มาก่อน
ไก่บ่ได้เลยลูกสำนักสงฆ์กับสำนักสงฆ์บ้านเจ้าของ
เออ สาธารณประโยชน์
หนูอยากกลับบ้านเหรอเอ
มีส่วนร่วมทุกคน
อยังวะ ยังไม่เสร็จเลยหนูอยากกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
ร้านเขาก็โอ้
อัพเสร็จก่อน
หนูหิวข้าวเหรอ โอ้หนูหิวข้าวเลยเด้อ ไม่รู้แหละหนูหิวข้าวเนาะ
คือน้องหมา
หิวข้าวเหรอ
โอ้มาคนเนียนดีเนาะ
อุ้ยน่าสงสารจังเลยหิวข้าวแล้วเด็กน้อยคนนี้น่ะ เขามาช่วยงานทุกวันเลยเมื่อวานก็มา
อัพเสร็จก่อน
โย
ตายายมาก็ต้องมาเลยเนาะ
ฮะ หิวข้าวแล้วเหรอ
เอาไปดูสลุดไว้
นานเห็นไหมน่ะ
นั่นแหละไม่ชำนาญ
นาน เห็นไหม นาน
เออ เป็นไรเราถึกได้
อย่านะมาดาม
อย่านะช็อตเด็ดได้หนูเลยลงก่อนเพื่อนได้
อย่าอย่าอย่าโชว์ของดีแถวนี้นะ
มาดามผ้าถุงจะหลุดแล้ว
ฮะ ไม่ลดง่ายแล้วเราโอเคได้อยู่
มันจีพากันนอนบรับเมื่อเด็กบัดนี้ ภาวากันเมื่อเด็กบัดนี้
นอนเป็นนอน
มาทางนี้มาทางนี้ไหมเยอะเยอะเยอะมานี่
แข็งแล้วยืนแข็งแล้ว
เห็นมา มานี่มา
ไปสิ เอาไปมา
มา เยอะเยอะ เยอะเยอะมานี่
เรียบร้อยอ่าทุก
กลับบ้านป้าเอ้ย
อ่าสุดยอดมากเลยชาวบ้าน
เวลดัน สำเร็จแล้ว
นี่สำเร็จแล้วเนาะ ขอบคุณแม่ๆนะคะเนาะขอบคุณเพื่อนเพื่อนก็
และ
ช่วยเรา
อ๋อ
คนอิด
นี่หนึ่งคันเรียบร้อยอิดบล็อก
ร้อย
อ่าทุก
แล้วก็โถอยู่นู่นเนาะ
เออ
แต่ง
เรียบร้อยทุกท่าน
ยามแรงเนาะบ้านเฮาเนาะนี่ก็
เออเอา
อืมบรรยากาศเนาะ
ธรรมชาติมากเลย
อันนี้ก็เป็นอิฐบล็อกจากพี่รัฐเหมือนเดิม นะ
สาธุ
ท่านผมโทรไปหาเมื่อวานนะท่านบอกว่าเอาเลยเอาจนพ่อ
<laughs>
มาท่านเออครับ
ค่ะอ้าวลูกคอย
ยังไงยังไงไปได้เอาโทษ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 
เป็นยัง บ้า
<laughs>
โอ้ มอเตอร์ไซค์ล้ม กำลังสิขอบคุณ
เพิ่นตกใจ
ตกใจตกใจ
รถล่มพี่น้องเอ้ยหลานเพิ่นปีนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ เออเอาบ่ให้โอ้สุดยอดเลย <laughs> เออเอาอวยพรให้พี่รัฐเนี่ย
โอ้
อวยพร
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ที่ อุปการะทำสำนักสงฆ์บ้านพลม่วงค่ะ
เออ
นะเออ ผู้อุปถัมภ์นะให้เจริญเจริญก้าวหน้าด้วยนะคะ
สาธุครับ
ธุ
ให้เพิ่นรวยๆเนาะ
ผมเอา
เออให้เพิ่นรวยๆ
เพิ่นมีโชคมีลาภ
อ่า
เออสาธุ
สุขภาพกายแข็งแรง
เออ
สมบูรณ์พูนสุขตลอดไปนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะสาธุ
ครับ สาธ
สา
ุเอา
ธุค่ะ
โอเคเราก็
จ้ะเราก็สิเมื่อแล้วได้บัดนี้
คือเมื่อบอกหรือว่าเขาไปไหว้พระจะน้อยกันนะ
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
บ่ทันได้ ไหว้พระเลย